นี่ นี่สดน้อยจ้า น้ำปลาแดกเขาจ้า นี่ น้อย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวนิดนึง นี่ค่ะนี่หัวผักกาดนะคะใส่ลงไป นะคะเนาะ นี่ นี่ค่ะนี่คนให้มันเข้ากันค่ะอุ้ย แบบนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอจะเครื่องเข้ากันแล้วใส่เห็ดที่เขาคั่วไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยจ้า นี่ เราจะใส่ ผักชีลาวเนาะค่ะ หั่นผักชีลาวลงไป นี่ นี่ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็คนเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยจ้า